ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ Yamaha Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้เป็นตัวเวอร์ชั่นนะครับ ใหม่ล่าสุดครับ ตัวปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สีใหม่ลายใหม่ครับ เป็นเวอร์ชั่น นะครับ Connect Connected นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อ แอปพลิเคชันที่มือถือได้นะครับ ก็วันนี้ติดตั้งหนึ่งรายการครับ คือ สัญญาณการขโมยตรงรุ่นครับ เป็นรีโมทรูปทรงโฉมใหม่ครับ ทรงรีโมท HONDA นะครับ ทรงรีโมท HONDA นะครับ ก็คือสามารถหาซื้อปลอกซิลิโคนมาใส่กันได้นะครับ ของ พี ซี เอ็กซ์ แอล อี ดี ตัวเก่าตัวแรกนะครับ ก็วันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเขาจะรีวิวการใช้งานครับ ว่าใช้งานกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มครับ เริ่มจากการล็อกครับ ล็อกแบบโหมดปิดมีเสียงครับ กดล็อกข้างบนหนึ่งทีครับ ปุ่มบนนี้ครับ อันนี้คือรถล็อกแล้วนะครับ ล็อกแบบโหมดมีเสียงครับ ถ้าคนมาโดนรถเราเราขยับรถเราเลื่อนรถเรานะครับ ครั้งแรกร้องเตือนก่อนครับ สั้นๆนะครับ ถ้ายังไม่หยุดโดนอีกต่อเนื่องกรณีนี้จะร้องยาวนะครับ ครับ เรากดซ้ำได้ครับ กรณีถ้าเราอยู่ใกล้ๆรถเราไม่อยากให้มันร้องนานๆนะครับ กลัวผู้อื่นรำคาญอะไรแบบนี้นะครับ เรากดซ้ำที่ปุ่มล็อกด้านบนที่เดิมได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยเดี๋ยวเสียงจะเงียบเองครับ ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ถ้าร้องยาวๆนะครับ โอเคครับ ต่อไปล็อกแบบโหมดปิดเสียงนะครับ กด ล็อกข้างบนที่เดิมครับ ช้าๆสองครั้งครับ หนึ่ง สองครับ ครั้งที่สองที่เรากดจะไม่มีเสียงครับ จะเป็นแค่ไฟ เลี้ยวกระพริบขึ้นมานะครับ อันนี้คือเข้าสู่โหมดเงียบแล้วนะครับ โหมดเงียบก็คือล็อกแบบโหมดปิดเสียงก็คนมาโดนรถเราเลื่อนรถเรานะครับ จะไม่มีเสียงร้องรบกวนนะครับ เหมาะกับการจอดในสำนักงานโรงพยาบาลที่ทำงานนะครับ หรือว่าสถานที่ราชการนะครับ กรณีที่เราไม่อยากให้มีเสียงร้องรบกวนเวลาคนมาเลื่อนรถเรานะครับ โอเคครับ ต่อไปครับจะเป็นการสาธิตครับ การใช้รีโมทสตาร์ทนะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ ก็คือนะครับ เดี๋ยวถอดกุญแจออกให้ดูนะครับ ว่ากุญแจวางไว้นี่นะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจรถก็สตาร์ทรถได้นะครับ กดปุ่มด้านล่างครับ ตรงนี้ครับ สายฟ้าตรงนี้ครับ สองทีครับ ช้าๆนะครับ อ่าครับ ก็คือสตาร์ทติดแล้วนะครับ ก็คือสามารถขับขี่ได้เลยครับ ตามปกตินะครับ ไม่มีผลใดๆนะครับ กุญแจไม่ได้เสียบนะครับ กุญแจวางไว้นี่นะครับ โอเค ดับเครื่องครับ เครื่องดับครับ อ่ะ ต่อไปครับจะสาธิตครับ การใช้กุญแจสตาร์ทตามปกติที่รถนะครับ แต่เราสามารถสั่งดับดับเครื่องที่รีโมทได้นะครับ อ่าครับ สั่งดับเครื่องที่รีโมทครับ กดตรงกลางครับ ปึ๊บ รถดับครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการสาธิตครับ การถูกโจรกรรมครับ อันนี้คือหัวใจหลักเลยครับ การถูกโจรกรรมคือนะครับ เมื่อเราล็อกรถไว้ จะล็อกแบบเปิดโหมดปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ได้นะครับ การขโมยทำงานเหมือนกันครับ ถ้าถูก กุญแจผีหรือว่าเหล็กแหลมครับที่เขาจะมาแทงทำลายเบ้ากุญแจเราครับ โจรครับ แทงเข้าไปเบ้ามันก็จะพังนะครับ แล้วเขาจะไข on เพื่อจะขี่รถเราไปนะครับ แต่นี้ถ้ามีการ นะครับ จับแรงสะเทือนแบบนี้นะครับ การขโมยจะร้องเตือนก่อนครั้งแรกนะครับ ถ้าเราไข on เนี่ย ปุ๊บไข on ปุ๊บรถจะร้องลั่นเลยนะครับ และระบบจะตัดไฟรถนะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับผมไข on ให้ดูนะครับ นะครับ ระบบตัดไฟนะสตาร์ทไม่ได้นะครับ เปิดปิดกุญแจก็ไม่ร้องนะครับ กรณีนี้ครับจนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเราเท่านั้นนะครับ ถ้ายังไม่เห็นตัวรถนะครับ ให้เรากดล็อกซ้ำไว้ก่อนนะครับ เพราะเราไม่รู้ใครอยู่ที่รถเรานะครับ ถ้ารถร้องยาวๆแบบนี้นะครับ ให้เราเห็นตัวรถก่อนว่าไม่มีผู้อื่นอยู่ครับ เราถึงกดยกเลิกได้นะครับ โอเคนะครับ อ่า ต่อไปครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเราลืมล็อกกันขโมยนะครับ ถ้าเราลืมล็อกกันขโมย การขโมยจะไม่ทำงานครับ อันนี้นะครับ ถ้าถูกไขถูกแทงขึ้นมาเนี่ยขโมยไม่ร้องเพราะเราไม่ได้ล็อกไว้นะครับ ถูกขับขี่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า กรณีนี้ถ้าถูกขับขี่โดยผู้อื่นนะครับ เราเห็นนะครับ เราเห็นแล้วก็ รีบรีโมทขึ้นมาครับ รีบกดล็อกทันทีเลยครับ กดปุ่มด้านบนอย่างเดียวเลยปุ่มล็อกปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยครับ กดล็อกปุ๊บรถจะร้องสักพักแล้วรถก็จะดับไปครับ ผมสาธิตให้ดูนะครับ กดล็อกครับ รถดับไปนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้นะครับ สับกุญแจก็ไม่ร้องนะครับ กรณีนี้จนกว่าจะกดยกเลิกที่รีโมทเราเท่านั้นครับ การขโมยถึงจะหยุดร้องนะครับ ถึงจะกลับมาใช้ระบบไฟที่รถ ไข on ได้ตามปกตินะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ จบ การรีวิวนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในชุดรีโมทให้สองตัวนะครับ หน้าตาเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ทั้งสองอันครับ เก็บไว้บ้านหนึ่งอัน เอามาใช้หนึ่งอันพอนะครับ สำรองไว้นะครับ ก็ครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม เข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ จะเป็น Aerox ตัวเก่าตัวใหม่ครับ ตัวไหนๆ Aerox ก็ทำได้ทุกตัวนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ